เดี๋ยวเราจะมา Update Firmware ของ DJI Mic ทู ที่มากับตัว Osmo Pocket ชุด Combo กันนะครับ วิธีการนะครับให้เข้าไปที่เว็บ DJI นะครับ แล้วก็เลือกไอตัว Osmo Pocket สาม ดาวน์โหลด เดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ จากนั้นนะครับก็เข้ามาดูตรงนี้ เราจะเห็นว่า อ่า นี่ไงครับ มี Transmitter Firmware อยู่ แล้วก็มี Press Release ด้วยนะ อ๋อ เป็น Release Note นะครับ ตรงนี้ว่ามันปรับปรุงอะไรได้บ้าง อ่ะ ลองมาดู Release Note นิดหนึ่งก็ได้ อ่ะ เวลาที่เราจะ Update Firmware ก็ดู มันก็จะบอกว่ามันมีการปรับปรุง อี คิว นะครับ เป็น Equalizer Setting for Fuller and Brighter Sound ก็คือทำให้เสียงดูอิ่ม แล้วก็มีความโปร่งใสมากขึ้นนะครับ เพราะอันเก่ามันดูแบบที่เขาเรียกว่า muddy อ่ะ มันดูหม่นๆยังไงไม่รู้ อ่า แล้วก็มีการแก้ไขบางอย่างนะ อ่ะ โอเค วิธีการทำงานก็ดูตรงนั้นได้ แต่ดูตรงพี่หาวก็ได้นะครับ ก็คือดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดตัวนี้มา ปุ๊บ อ่า จากนั้นนะครับก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลด ก็จะบอกว่านี่คือ DJI Wireless Mic ที เอ็กซ์ อ่า อันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชันนี้ ไอ้สองตัวนี้ไม่ใช่นะ สองตัวนี้ เอ๊ะ แต่เออแต่แปลกดีนะ มันน่าจะเป็นเหมือนกับเป็นตัวเดียวกันนะกับที่ที่อัปโหลดไปเมื่อเช้านะ อืม ก็คือของ ที เอ็กซ์ ที่อัปโหลดไปเมื่อเช้า อ่ะ ไม่เป็นไร วิธีการก็คือเสียบสาย ยู เอส บี เข้ากับตัวนี้เลย ปุ๊บ จากนั้นนะครับ เราจะมองเห็นว่า อ่า มันมาละ no name นี่นะครับ เป็น storage no name ก็ไปวางบน root directory เลย เสร็จแล้ว โอ้ นี่เร็วดีฮะ อืม ได้ละ จากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ก็ถอดสาย จึง อ่า แล้วก็รอนะครับ รอสักพักหนึ่งมันก็จะแบบมีการตึงนึงตึงนึงเห็นไหมอ่า มันอัปเดตละ มาละ โอเค นะ อันนี้แสดงว่าได้ผลแล้วนะ อืม แต่ว่าอย่าเพิ่งไปแตะต้องอะไรมันนะครับ แป๊บหนึ่งให้มันทำงานจนเสร็จ <laughs> โอ้ยนี่มีปิดพอดีคาเมล่าเดี๋ยวค่อยเปิดมันใหม่ โอเคอย่างเนี้ย อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว มันกำลังรอสัญญาณกับตัวคาเมราก็เปิดคาเมราขึ้นมา อันนี้เปิดคาเมราขึ้นมานะครับ เสียงที่อยู่ตอนนี้เป็นเสียงที่มาจากไมค์ DJI Mic ทู ที่มากับชุด DJI Osmo Pocket สาม Combo นะครับ เป็นไมค์หนึ่งตัว แล้วก็ตัวรับก็จะเป็นที่ตัว Pocket สาม เลย ทีนี้เราลองมาฟังเสียงกันว่าเออมันเป็นยังไงนะครับ ลองพิจารณาดู แล้วเดี๋ยวเราจะลองเปรียบเทียบกับการที่เรา Upgrade Firmware ของไมโครโฟนตัวนี้ ว่ามันให้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้เป็นเสียงจากตัว Wireless Mic DJI Mic ทู ที่ Upgrade Firmware แล้วนะครับ ที่ sync กับตัว Osmo Pocket สาม เอ่อก็แปลกดีเหมือนกันเออมันคงใช้ตัวเดียวกันแบบเป๊ะๆกับตัว DJI Mic ทู เลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ดาวน์โหลดไอ้ Firmware มามันเป็นตัวเดียวกันเลยนะ ก็ลงไปก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็ใช้แบบที่เป็น default ของมันนะครับ ไม่ได้ไปปรับตั้งอะไร ลองพิจารณาดูครับว่าเสียงที่ก่อนหน้านี้กับตรงนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง